What you hearing? Listen. X gon' give it to you. Fuck waiting for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door.
Back from the dead.
โอเคครับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod นะฮะ monster กลายพันธุ์นะครับ พวกแบบว่าชาวบ้าน NPC skeleton ซอมบี้อะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วก็ snow golem นะฮะ แล้วไม่ใช่แค่ snow golem นะครับผม มันจะเป็น golem ด้วยนะฮะที่กลายพันธุ์ออกมานะครับผม โอเคมาดูตัวแรกกันเลยนะฮะ เป็น ซอมบี้นะครับผมนี่ซอมบี้ชาวบ้านนะฮะ โอ้โหแม่งสู้กันเมามันมากปังปังอ้าว โอเค แล้วก็ซอมบี้นะครับ อันนี้เป็นตัวซอมบี้นะ อันนั้นเป็นซอมบี้ NPC นะครับผม แล้วก็ตัวอันเนี้ยเป็นซอมบี้นะ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ ซอมบี้ยักษ์บิ๊กบึ้มเลยอะ่ะ ซอมบี้ใหญ่มาก โอ้ซอมบี้ไททันนะ <laughs> ซอมบี้ไททันนะฮะ แล้วก็อะไรอีกเนี่ยซอมบี้จิ๋วนะครับผม เป็นซอมบี้ ชาวบ้านนะ แต่ตัวเล็กเล็กลงนะครับผม อันนี้ก็เป็น โอ้ย มี bug อยู่นี่หว่า อันนี้ก็เป็นซอมบี้ตัวจิ๋วเหมือนกันเนาะ แต่จะเป็นของซอมบี้ตรงๆเลย ไม่ใช่ซอมบี้ชาวบ้านนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ต้องวางกองกำลังเยอะๆนะครับ อันนี้เป็นซอมบี้ NPC นะครับ ดู โอ้โห วิ่งบู โอ้โห จัดเลยอะโอ้โห โอ้โห รปภครับรปภโอ้โห แม่งลุมอยู่ตัวเดียวเลย <laughs> ขออภัยที่มีคำหยาบ โอเค แล้วก็ นี่นะฮะ เป็น spider กลายพันธุ์นะครับ ตัวใหญ่ขึ้นมากนะฮะ โอเค แล้วก็นี่ เฮ้ย โอ้ skeleton แม่งโคตรเท่ โอ้โห สุดยอดอะ แม่งโคตรเท่อะ เอาไว้ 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 เอา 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 เอาหวดกันแล้ว ฮือ สุดยอดครับท่านผู้ชม โอ้โห แม่งโดดโคตรสูงเลย <laughs> นะ โอเค เดี๋ยวขอลองดูก่อนว่ามีอะไรเพิ่มอีกไหมนะฮะ เป็นซอมบี้ที่ตัวใหญ่มากนะฮะ โอเคนะครับผม ว่า โอ้โห ซอมบี้ไททัน ปัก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  อุ้ยเชี่ยโทษ <laughs> บิชบิชบิช บิช บิชบิช อีกอย่างหนึ่งนะฮะแล้วแบบว่าพอไอ้พวก monster ที่เป็นตัวใหญ่เนี่ยพอมันตายโอ้โหเชนนี่เยอะที่หายเลยพอมันตายนะฮะมันจะ ตัวเล็กลงนะฮะที่ไม่ใช่พวกซอมบี้นะพวกชาวบ้านพวกอันนั้นนะมันจะตัวเล็กลงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทดสอบกับไอ้ตัวนี้ให้ดูนี่ตัวชาวบ้านนี่นะฮะ ดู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  ดูอ้าวไม่ตอนที่กู ทำไมตอนนั้น มันกลายเป็นตัวเล็กลงอ่ะเดี๋ยวเอาชาวบ้านใหม่แค่ตัวเดียวพอ ปาก น่ะเห็นไหมฮะมันจะกลายเป็นตัวเล็กลงเนาะ พอโดนซอมบี้ อ้าว ไงมันกลายเป็นซอมบี้อ่ะ อ๋อโดนซอมบี้ตัวใหญ่ตีนะฮะโอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิว ถุยรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบายอย่าลืมนะฮะดูจบแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับใกล้จะครบ100 ซับแล้วนะฮะขอบคุณครับ